สวัสดีคุณแม่พี่สเต็ปจ้าคุณแม่พี่สเต็ปมาแล้วจ้าหญิงชราวัยนักปั่นหัวใจนักสู้จริงๆจ้าวันนี้มากับเกมนะจ๊ะอ่าอะไรเนี่ย Wild Bounty Shadow จ้าลูกสาวกำนันนะคุณแม่ชอบเรียกอันนี้นะจ๊ะก็ไปเริ่มต้นกันเลยวันนี้ควักทุนมาเท่าไหร่กันเอ่ยขออนุญาตทุนคุณลูกมา ห้าพัน บาทจ้า อย่าลืมนะก่อนที่จะเข้าไปชมในเกมนะจ๊ะคุณแม่แนะนำนะจ๊ะด้วยการปรารถนาดีแล้วก็เป็นคำเตือนนะจ๊ะก็คือเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีคุณแม่ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะผู้ที่มีภาระทางการเงินคุณแม่ก็บอกว่าดูเฉยๆนะจ๊ะดูแต่ตามืออย่าต้องนะจ๊ะเดี๋ยวเงินจะเสียนะจ๊ะ <laughs> อ่ะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะด้วยความปรารถนาดีจากคุณแม่พี่สเต็ปนะจ๊ะอ่ะไปจ้ะวันนี้ควักทุนมา ห้าพัน บาทแล้วนะจ๊ะโอ้โหวันนี้วันนี้นึกครึ้มยังไงเนี่ยควักทุนมาซะเยอะเชียวเพราะกูกะเอาเยอะไง <laughs> เอากะเยอะ bet แรกไปเท่าไหร่ดีคะคุณแม่ อ๋อไปสักขึ้น bet สองร้อยเลยจ้ะหรือร้อยห้าสิบหรือพอ ร้อยห้าสิบก็พอจ้ะร้อยห้าสิบไปจ้ะยืนยันนะจ๊ะ อ่ะไปยืนยันจ้ะอ่ะขอไปที่ auto ก่อนนะจ๊ะไปที่สิบหมุนนะจ๊ะไป อย่างไรกันเอ่ยลูกสาวกำนันงานนี้นะจ๊ะ สิบหมุนกับร้อยห้าสิบบาทจ้า งานนี้งานสวยไหมจ้าอืมงานยังไม่สวยนะจ๊ะงานยังไม่มาจ้ะโอ้ย มาแล้ว อย่างไรอย่างไร scatter ตกไหม โอ้โหไม่ตกอะมาให้ลุ้นนะมาให้ลุ้นโอ้โห มาให้ลุ้นอย่างนี้เราต้องลุยกันต่อเลยนะท่านผู้ชมฮะขออีกสิบหมุนจ้า ลุยกันต่อเลยจ้าแม่ สุดยอดมากๆเลยนะจ๊ะโอ้โห มาให้ลุ้นนะมาให้อยากแล้วก็จากไปนะจ๊ะตอนนี้ว่าอย่างไร เหลือ สองพัน แล้วนะจ๊ะควักทุนมา ห้าพัน ตอนนี้เจ็บตัวแล้วนะจ๊ะมาจ้ะต้องตีตื้นเรามีความเชื่ออยู่มา ไปจากคูณสองไหลไปยาวๆไหลไปยาวๆ โอ้ว้าวอันนี้ยังไงต่อขอปรับ bet สู้ละกันนะจ๊ะนี่ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาทขอปรับ bet สู้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะจ๊ะเป็นสองร้อยบาท สองร้อยบาทนะจ๊ะ ไปที่ auto เอาไปหมุนมือดีกว่าอ่ะไปลองดู บอกจะได้ล็อก ปึ๊บ เวลาหมุนมือเราก็ล็อกมันได้นะนี่อย่างเงี้ย จะล็อกหรือจะปล่อยยาวก็ได้นะแล้วแต่ตามสไตล์เราจะอุ้ยเจมาแล้วจ้ะไว้ไว้อย่างนี้กับ scatter จะหล่นไหมอะ สองร้อย bet สองร้อยจะมาไหม scatter มาไหม มาไหมเล่า โอ้โหยังไม่มา ขอหมุนมือต่อ มาให้อยากแล้วจากไปอีกแล้วนะโอ้โอ้โหยังไงดีวะ ฮึบล็อกอีก โอ้เหลือหนึ่งพันแล้วนะ มาไหมอะงานเนี้ย โอ้โห ไม่สงสัยต้องลด bet แล้วจ้ะ นะจ๊ะลด bet แล้วนะแม่คุณแม่พาเกลือแดะ คุณแม่พาเกลือแล้วอะ เอาเท่าไหร่ดีวะ เหลืออยู่ไม่กี่ร้อยอะขอปรับไปที่ bet ยี่สิบบาทก่อนแล้วกัน เจ็ดโอ้ยเจ็ดร้อยสู้แม่งเลยวะ ห้าพันกูจะเกลือหรือจะกูจะยังไง อะขอสู้ไปที่ bet แปดสิบบาทจ้ะ สิบหมุน ห้าร้อยแล้วมาลุ้นกัน ห้าหมุน มาจ้ะ คอมโบนี้เออคูณสี่ไป scatter ตกไหม พากูไม่ตกมาหลายรอบแล้ว ยังไงโอ้โหแต่ยังได้วายอยู่เปล่าเนี่ยไม่ได้เลยนะสองพัน สองพันยี่สิบสี่บาทเอาวะ สู้ต่อ โอ้โหขอสู้ต่อขอสู้ต่อ เอาได้หมุนฟรีด้วยโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้ดู มันมันสามตัวมาสตาร์ทที่คูณแปดอ๋อมันสามตัวมันซ่อนแหมคุณแม่ก็ไม่ได้ใส่แว่นนะไปจ้ะ โอ้โหคูณห้าพันแล้วตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาแล้วนะกำไรแล้วด้วยนะ กำไรแล้วหรือยัง กำไรแล้วหรือยังแม่ลุ้นจนขี้แตกแล้วโค้ดลุงโค้ดรับกูลืมไปหมดแล้วเนี่ย ไปเหลือหมุนฟรีอีกแปดหมุนจ้ะ ยังไงยังไง ไม้นี้ได้มาอีก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก บาทจ้ะ เออ เออสิบหกแล้วเว้ย สามสิบสองไม่ต่อนะโอ้โหแม่ ได้มาอีก สี่พันสามสิบสอง บาทถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียวแม่นึกว่าจะหมดตูดซะแล้วนะ ห้าพัน นะเล่นเอากูเกือบหมดตูดตีตื้นขึ้นมาโอ้โหตอนนี้ได้มาหมื่นแล้วนะจ๊ะ ใช้ได้จ้ะ เหลือหมุนฟรีเท่าไหร่สามหมุนตอนนี้คูณสามสองมาแล้วไหลไปหกสี่ดิหกสี่ หกสี่มาแล้วเว้ยร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดไม่มานะโอ้โห ถ้าร้อยยี่สิบแปดมานี่มีสนานเลยนะโอ้โห สงสัยจะสุดได้เท่านี้เอามาค้นลับกับคุณแม่ดีกว่าค้นลับดิคุณแม่นะจ๊ะเหงื่อไหลเข้าร่องนมจ้ะโอ้เพราะตอนนี้คือกูไหลจริงๆนะกูร้อนมากแล้วกูลุ้นมากเลย อะใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณแม่เข้ามาดูครั้งแรกก็กดให้ด้วยนะจ๊ะอาจเจอความกวนตีนได้กับหญิงชราคนนี้ทุกวันเป็นประจำนะจ๊ะห้าโมงเย็นและสองทุ่มนะจ๊ะคลิป on ทุกวันมาที่หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปดบาทโอ้โห แม่งสุดยอดเลยจ้ะจ๊ะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe คุณแม่ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะคลิปนะเรามีคำเตือนทุกครั้งนะจ๊ะเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีคุณแม่ไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะอันนี้ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะมาที่ดวงล้วนๆเลยนะจ๊ะกับการปรับ bet นะ ห้าพัน กูเกือบหมดตูดนะจ๊ะถ้ามันตีขนาดนี้แล้วเดี๋ยวมันจะดูดคืนนะคลิปนี้แม่ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะแหมไม่ต้องคลิปยาวมากหรอกเอาคลิปสั้นๆนี่แหละคุณแม่เนาะก็กูได้แล้วกูก็เลิกไงจ๊ะอ่าโอเคใครอย่าทำตามนะจ๊ะที่ผู้ที่มีภาระทางการเงินแม่แนะนำนะจ๊ะให้ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นรักลูกๆทุกคนนะจ๊ะขอบคุณลูกๆที่เข้ามาเล่นกิจกรรมกับคุณแม่จ้ะปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะเว็บเดียวกับคุณแม่แม่ก็ปักลิงก์ไว้แล้วนะจ๊ะใครเล่นตามแล้วหมดตูดอย่ามาโทษกันนะจ๊ะไปจ้ะบ๊ายบาย